โอเคครับผมก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยเลยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในตัวเกมออฟไลน์นะครับผม ผมก็ ทำให้ ผู้เล่นได้เล่นกันแล้วนะครับผม ก็รีบทำเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้า map เลยนะ <coughs> แล้วก็ปรับเรื่องภาพนะครับผม แล้วก็ ยู ไอ ต่างๆในเกมนะครับ อ่านี่ก็ เป็นรถนะ โอเค ครับผม เออตัวนี้ท้ายลากนะครับผม ผมลืมปรับเรื่องสี map นะ แม็กมันตรงนี้ต้องเป็นสีดำนะ ลืม แต่ว่าผมอัปโหลดไปแล้ว เดี๋ยวไว้รออัปเดตหน้านะครับ โอเค นี่นะครับผม โอเค ผมก็จะเลือกรถคันนี้นะครับ การที่เราจะแต่งก็กดเข้ามาได้เลยนะครับผม แล้วก็จัดทรงจัดทรงนะ อ่า หลังลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของระบบรถเนาะ พวก เอ บี เอส ต่างๆ traction นะครับผม สามารถลองเปิดเล่นกันได้เลยนะผมก็จะมีผลต่อรถนะครับ อันนี้จะเป็นขับสี่ขับสองขับหน้านะครับผม แล้วก็จะเป็นความแรงเครื่องนะ โอเคนะครับผม อันนี้ผมจะเลือกใส่เกียร์เองนะ โอเคครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เราก็จะเลือกรถได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับผม อ่า เป็นมุมกล้องนะครับผม มุมกล้อง อ่า แล้วก็ กล้องทั้งหมดนะครับผม เรื่องภาพก็จะ smooth ขึ้นและสวยขึ้นนะครับผม ทำให้เกมดูแลน่าเล่นขึ้นนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะพาขับเล่นนะ โอเคครับผม เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้เราเป็นเกียร์ เอ่อ เกียร์หนึ่งนะครับผม ผมลืม <laughs> นึกว่ามันกดไม่ติด โอเค เอาเกียร์ถอยหลังก่อน มันก็จะเล่นยากนิดนึงก็เล่นในคอม ก็สามารถขับชมแมปได้เลยนะครับผม แบบนี้เป็นแมปที่ค่อนข้างสวยนะครับผม ผมชอบนะครับ เป็นการ generate ตึกออกมานะครับผม ก็จอดถ่ายรูปถ่ายอะไรได้เลยนะครับผม นี่ครับผม โอเคนะครับเนี่ยก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้เลยนะครับผม เรื่องลงจากรถเดี๋ยวผมจะอาจจะทำหรือไม่ทำยังไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่าบั๊กมันเยอะอยู่เนาะ เรื่องลงจากรถนะครับผม แต่ทุกคนก็เรียกร้องมาอยากให้ได้นะครับผม เรื่องทำลงจากรถเนาะ เดี๋ยวเราอัปเดตนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวเกมออฟไลน์ ไม่มีเน็ตก็เล่นได้เลยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องมีเน็ตนะ ไม่มีเน็ตก็เข้าเล่นได้เลยนะครับผม ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ